ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาพบหมากกองโจรอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูช็อตสวยๆ แต่ว่าคู่ต่อสู้ก็ไม่ได้เก่ง อะไรมากนะครับ แต่ว่าดูไว้เป็นแนวนะครับ ขึ้นเป็นอีปุ้มคล้ายๆอีปุ้มนะครับ แต่เราก็ ขึ้นเป็นกองโจรเลยครับ <laughs> ตรงนี้ก็เดินปกติทั่วไปนะครับ ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ต่อคนละ2 3คนละ3ลูกนะครับ ตรงนี้ได้เปรียบเยอะนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวหยุดเบรกก่อนดีกว่าเนาะ ตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะครับ นี่ ตรงนี้นะครับตั้งแต่ตรงนี้กดโอเค ตรงนี้ โอเค มาทีละช็อตนะครับ เราขึ้นตรงนี้นี่ ถ้าเกิดว่าเขาเดินมั่วๆนี่เราแลก 2-1 ได้นะครับ 11 ไป 16 นี่แลก 2-1 ได้นะครับ เขาต้องอุดนะครับตรงนี้ แต่ว่าเขาเลือกที่จะชนนะครับ เลือกที่จะ ต่อนะครับ ตรงนี้ก็ต่อกันไป ก็ไม่มีอะไรเสียไม่มีอะไร เสียเปรียบมากนะครับ ก็กินนะครับ จริงๆเราเดินธรรมดาไปขึ้นฮอตได้นะครับ แต่ว่าเราเลือกที่จะ กดดันเขามากกว่านะครับ ตรงนี้ก็ได้เปรียบเยอะมากนะครับ2-4คงไม่ไหวแล้วแหละ <laughs> คงดูทรงแล้วไม่น่าจะรอดนะครับ มาดูกระดานที่2กันนะครับ อันนี้ดูไว้เป็นแนวนะครับ เผื่อว่าเจอแบบนี้เราก็เอาแนวทางนี้มาเล่นได้นะครับ นี่เป็นแนวทางของโจรอาจารย์สืบนะครับ กระดานที่2พอเขาขึ้นสูงทรงนี้นี่เราดูแล้วอาจารย์สืบดีกว่าเนาะ ช่วงนี้กำลังฝึกอยู่อาจารย์สืบ เข้ามาแบบนี้นะครับ ชนเลยครับ ต่อเลยครับ 3-3 นะครับ แต่ว่าเราได้เปรียบกว่านะครับ ถึงเขาต่อฮอตเมื่อกี้เราก็ได้เปรียบอยู่นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเขาเอา2ต่อที่หมายเลข6เราก็กินกินแล้วก็กินเลข9อีกตัวหนึ่งนะครับ เราก็จะได้เปรียบอยู่ดีนะครับ ตรงนี้คู่ต่อสู้ก็ยอมแพ้ไปนะครับ ก็อันนี้ดูว่าเป็นแนวนะครับ ก็ใครเจอรูปนี้ก็เอาไปใช้ได้นะครับ ก็ขอบคุณครับที่รับชม